คุณไพบูลย์นิติตะวัน ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ออกมาโพลธนาเต้าข่าว บอกว่าวันนี้ 7 โมงเช้าพรรคเพื่อไทยจะล่มสลายแม่สร้างข่าวซะใหญ่โตครับ โดยความเป็นจริงคุณไพบูลย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ หลังจากนั้นก็มาอยู่พรรคพลังประชารัฐ เที่ยวนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะเลขลำดับบัญชีรายชื่อไม่ถึง มาโพลธนาสร้างข่าวว่า 7 โมงเช้าพรรคเพื่อไทยจะล่มสลาย จะล่มสลายเพราะเหตุใด ผมก็นั่งคิดอยู่หาไม่เจอครับ ผมมีแต่เพียงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีมีนายก2 คนไปแล้ว คุณแพทองธารเข้ามา นโยบาย 10,000 บาทก็มอบให้คนที่พิการและเปราะบางไปแล้ว 14.5 ล้านคน ประชาชนให้ความนิยมพรรคเพื่อไทยถึง 65% นิยมในตัวนายกรัฐมนตรีสูงมากครับ ไม่ทราบว่าคุณไพบูลย์คิดอะไรอยู่นะครับ 7 โมงเช้าเปิดนะครับ ถ้าไม่เปิดหรือไม่เป็นข่าวใหญ่โต คุณจะเป็นเฒ่าเลี้ยงแกะนะครับ ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ 7 โมงพรรคเพื่อไทยจะล่มสลาย แตกฟองน้ำลายหน้าขบขัน เฒ่าเลี้ยงแกะไพบูลย์นิติตะวัน สวดมนต์ลงยันตอกฝาโลง หรือจะเป็นวันลงยันตอกฝาโลงไพบูลย์นิติตะวัน ประเพิดครับ ออกไปจากวงการทางการเมืองอย่าสร้างข่าวเท็จเพื่อให้ประชาชนสับสน ประเทศกำลังพัฒนานายกรัฐมนตรีกำลังนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญ อย่าเอาอคติส่วนตัวที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลเที่ยวนี้มาเป็นอารมณ์ข่มขู่ไปเรื่อย มันไม่ดีนะครับ